พาไปเที่ยวไปนมัสการพระเพื่อที่จะรับบุญกันแต่เช้าๆแบบนี้นะครับพาไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่นั่นเขาจัดงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองอย่างยิ่งใหญ่อลังการนี่ใหญ่ไหมล่ะน้องใบตอง
อืม ค่ะ โอ้
โอ้โหงานนี้งานช้างงานใหญ่ครับ
งานงานใหญ่มาก
นี่แหละครับงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ
จัดขึ้นที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญงานนี้เขาก็เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยชาวลาวนะครับเข้ามาเที่ยวงานแล้วก็กราบไหว้นมัสการพระมงคลมิ่งเมืองครับรวมถึงร่วมชมการรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานจากสาวงามจำนวน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชีวิตนะน้องใบตอง
โอ้
เป็นไงล่ะนับว่าเป็นการฟ้อนรำที่มีความสวยสดงดงามและอลังการยิ่งใหญ่แบบสุดๆไปเลยครับ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะรวมถึงการแสดงมหรสพของศิลปินดังในการชมครั้งนี้ก็มีตลอดทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน
อืม
และในคืนวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับซึ่งตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบองค์พระมงคลมิ่งเมืองอย่างยิ่งใหญ่อีกด้วยใครที่สนใจก็ไปร่วมงานไปเที่ยวกันได้นะครับกับความอลังการความมงคลแบบนี้ไปกันได้ที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับผม
ค่ะ ไปกันเลย